สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต่อศักดิ์นะครับแล้ววันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมนะครับมาดูที่ดินโฉนดครุฑแดงนะครับราคาถูกอีกหนึ่งแปลงนะครับแต่เริ่มกันด้วยเรื่องของทางสาธารณประโยชน์นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยจะเป็นทางดินหรือว่าลูกรังบดอัดนะครับผมจะลงมาจากถนนลาดยางนะครับเข้ามาจนถึงบริเวณของแปลงที่ดินของเราเนี่ย 1.3 กิโลเมตรครับท่านผู้ชม แล้วผมก็จะนับทางด้านของทิศตะวันตกนะครับที่ท่านผู้ชมที่ผมยืนอยู่นะครับจะเป็นทางด้านของทิศตะวันตกนะครับตลอดแนวความยาวนะครับติดทางสาธารณประโยชน์นะครับจะอยู่ที่ 220 เมตรครับ แล้วก็ส่วนทางด้านของทิศเหนือนะครับของแปลงที่ดินเนี่ยก็เป็นทางสาธารณะเช่นกันครับท่านผู้ชม ตลอดแนวความยาวของทิศเหนือนะครับจะอยู่ที่ 220 เมตรครับ แล้วก็ผมจะนับทางด้านของทิศตะวันออกนะครับท่านผู้ชมวิวเขาสวยมากสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับรู้สึกโล่งหัวมากนะครับเพราะที่ดินมีลักษณะโล่งๆนะครับทางด้านของทิศตะวันออกนะครับท่านผู้ชมก็จะมีบ่อน้ำ1บ่อนะครับแล้วก็มีเหมืองสาธารณะที่เข้าบริเวณของบ่อของเราด้วยนะครับท่านผู้ชมทางด้านของแนวทิศตะวันออกนะครับท่านผู้ชมก็จะอยู่ที่ 310 เมตร มองเห็นวิวเขาหลวงสวยมากนะครับแล้วก็ส่วนทางด้านของทิศใต้นะครับตัดตรงลงมาจนถึงทางด้านของทิศตะวันตกนะครับจะอยู่ที่ 350 เมตรครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับตามเอกสารสิทธิ์ก็จะเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่ 41 ไร่ 3 งานนะครับขายในราคาไร่ละ 80,000 บาท ในเรื่องของราคาต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้ราคาค่อนข้างถูกนะครับแล้วก็เป็นโฉนดครุฑแดงนะฮะ ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลหนองหลวงอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีครับ สูงจากระดับน้ำทะเลนะครับอยู่ที่ 50 เมตร แล้วก็อย่างที่ผมบอกกับท่านผู้ชม ผมจะยึดทางด้านของทิศตะวันตกนะครับที่ติดทางสาธารณประโยชน์นะครับเป็นทางด้านของหน้าแปลงที่ดินนะฮะ มาในเรื่องของน้ำประปาไฟฟ้าครับท่านผู้ชมจะห่างอยู่ที่ 1.3 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ห่างจากถนนลาดยางนะครับเข้ามาจนถึงบริเวณของแปลงที่ดินของเราเนี่ยก็ 1.3 กิโลเมตรเท่ากันครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับกลับไปที่ตัวอำเภอสว่างอารมณ์นะครับท่านผู้ชมก็จะมีตลาดสดนะครับศูนย์ราชการโรงพยาบาลนะครับสถานีตำรวจ เซเว่นนะครับแล้วก็ CJ แล้วก็มีถึงโลตัสเอ็กเพรสด้วยนะครับก็จะอยู่ที่ 7 กิโลเมตรจากบริเวณของแปลงที่ดินครับ ที่ดินห่างจากตัวจังหวัดอุทัยธานีนะครับท่านผู้ชมอยู่ที่ 40 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ห่างจากกรุงเทพนะครับ230 กิโลเมตรที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะครับทางด้านของทิศตะวันตกเนี่ยนะฮะที่จะขั้นในเรื่องของทางสาธารณะก็จะเป็นแนวเป็นเขาปลูกป่ายูคาไว้นะครับน่าจะเป็นร้อยร้อยไร่เลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถที่จะปลูกป่ายูคา เหมือนกับแปลงด้านข้างได้เหมือนกันเช่นกันนะครับท่านผู้ชม วิวเขาที่ท่านผู้ชมเห็นทางด้านของทิศตะวันออกนะครับก็จะเป็นวิวเขาหลวงนะครับลักษณะของดินนะครับก็จะเป็นดินล้วนปนทรายนะครับที่ดินโดยรอบนะครับท่านผู้ชมสำหรับที่ดินตรงนี้ก็ทำนานะครับหรือว่าทำไร่มันสำปะหลังนะครับแล้วก็ปลูกป่ายูคา ผมบอกกับท่านผู้ชมอย่างนี้ครับที่ดินแปลงนี้เหมาะที่จะปลูกป่านะครับหรือว่าซื้อให้เขาเช่านะครับยังไม่เหมาะที่จะอยู่อาศัยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้แต่ด้วยเรื่องของวิวนะครับต้องบอกว่าวิวอ่ะสวยมากนะครับเพราะว่าถ้าท่านผู้ชมมายืนตรงที่ผมยืนเนี่ยจะมองเห็นวิวเขาหลวงสวยนะครับในราคาที่ถูกแล้วก็เป็นโฉนดครุฑแดงสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้หรือว่าในช่องของต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้มาตามเบอร์โทรที่อยู่ทางด้านล่างสำหรับวันนี้ผมต่อศักดิ์คงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน EP หน้าครับวันนี้สวัสดีครับ